เหรอลูก อ๋อเต้นด้วยเอาดิ
นี่
<laughs>
แล้วก็นี่
นี่คุณพ่อปิ้ง
ด้านหลัง ด้านหลัง
ไหน ด้านหลังมีใคร พี่เหรอ เจ๊ตี้เหรอ วันนี้มันเกิดจี้เหรอ พี่เทียน ปาร์ตี้ ซูซูซูปาร์ตี้โอ้โหดูคนนี้ อ่า ซูปาร์ตี้ โอ้โหพ่อดูเต้นได้ <laughs> เต้นไป
นั่นพูดด้วยสิ
ค่ะสวัสดีครับวันนี้พบกับปาร์ตี้เล็กๆของ
ปาร์ตี้วันแม่ครับ
ซูปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้ มัมมัมปาร์ตี้วันนี้วันแม่อ่าสิบสองสิงหาสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ตรงบงคุณพ่อ พี่เทียน และก็คุณแม่
พ่อเจ้านี้เจ้าไหนอ่ะอร่อยจังเลยหมูเนี่ย
อ่า เจ้านี้เจ้าไหนพรุ่งนี้ซื้ออีกนะ ปาร์ตี้ครับ ปิ้งย่างซีฟู้ด
แม่นี้เจ้าไหนอ่ะ
ฮะ
เจ้าไหนอ่ะ ไม่เนี่ย
เจ้า เจ้าเซเว่น
ไม่ใช่คือเจ้าเซเว่นอีกเลย
เออโอเคพรุ่งนี้พ่อซื้อ หมูย่างเซเว่นมาอีก
อืม ได้ไหมอ่ะพ่อ
ได้ครับ
เออ พี่หยองอ่ะ
โอ้ มีคนมา มีคนมา
เออเออเออระวังโตนะเมานะลองเมา
พ่อยังมีไข่ปิ้งไหมอ่ะ
ลาบปิ้งไข่ปิ้ง
มาซะ หน่อย โอเค โอ
<laughs>
พ่อ พ่อจ๋า พ่อ
ครับ
ถ่ายส่งไปให้เจ้าคูณนะ
หืม
เจ้าคูณใหญ่นะ
ส่งให้เจ้าคุณใหญ่เหรอ
อือฮึ
ว่าบุ้งเล่นน้ำกับปลาใช่ไหมลูก
ใช่
โอ้โห
จะได้รู้ว่าที่ว่าลุงมีสระน้ำ
อือฮึ
เพื่อนบุ้งมีสัตว์น้ำ แตกด้วย
ไม่เอาเจ้าคูเล็กนะ พ่อไปเปิดน้ำก๊อกให้เด็กเลย พ่อพ่อพ่อไปเปิดเปิดไปเปิดกบ กบกบกบให้เด็กเร็วเด็กเด็กเร็ว เด็กเด็กรอ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
เรามาเล่นเอฟซี
โอเคเริ่มได้
น้องทีเรามาเล่นสอง
พ่อถ่ายคลิปอยู่เปล่า ถ่ายวิดีโออยู่เปล่า เอาใหม่พ่อเอาใหม่ สอง
สาม
อะไรอะไรเดี๋ยวบอก เล่นอะไรอ่ะ
เล่น บ้าน
อ๋อ ไม่เล่นด้วย
เด็กก็ไปเอาดอกของ
นี่ไง เดี๋ยวพักก่อนมา โอ๊ยพ่อดูอยู่